ในการรายงานข่าวพวกผมนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องประชาชน ที่ได้ส่งเสียงเรียกร้องในการปล่อยตัว ผมกับไผ่ในวันนี้นะครับ แล้วก็ ผมมีภารกิจอยู่แม้ว่าได้ปล่อยตัวชั่วคราวมานะครับเพราะว่า ยังมีเพนกวินอยู่อีก แล้วก็ พรรคพวกเราก็ยังทุกข์ทรมาน ในเรือนจำในขณะนี้นะครับ ผมก็จะไม่หยุดการเคลื่อนไหว มีภารกิจที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมคืนให้กับเพนกวินแล้วก็คุณอานนท์ แล้วก็พรรคพวกเราที่ถูกจับในเรือนจำนะฮะ การประกันตัวเป็นสิทธิพื้นฐาน ที่รับรองไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณศาลที่เคารพในสิทธิของพวกเราที่จะ ประกันตัวออกมาสู้คดี การที่ไม่ได้ประกันตัวมาสู้คดี หมายถึงว่าตัดสินความผิดเขาล่วงหน้าไปแล้วนะครับ ผมจึงอยากจะเรียกร้องให้ปล่อยตัวพวกเราจะได้ออกมาสู้คดีกันตามกระบวนการยุติธรรมปกติ การที่ไม่ให้เราสู้คดี แล้วอยู่ในเรือนจำก็หมายถึงการมัดมือชกในคดีความนะครับ ผมเองก็เตรียมแถลงไว้หลายเรื่องเพราะว่า คือมันไม่ใช่คดีปกติ เพราะอันนี้เป็นคดีพิพาทระหว่างรัฐกับราษฎรนะครับ ถ้า ศาลไม่ให้ประกันตัวก็เท่ากับกระบวนการทั้งหมดยังไม่เข้าสู่ภาวะปกติ ก็หวังว่า เพื่อนของเราจะได้รับการปล่อยตัว นะ
จากการที่อยู่ในเรือนจำได้เจอกับเพนกวินที่ตอนนี้กำลังอดอาหารอยู่ใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเพนกวินตอนนี้
ครับ เพนกวินเนี่ยเขาบำเพ็ญเพียร แล้วก็เป็นคนที่แข็งแกร่งมากนะครับ ในการที่จะ ต่อสู้อย่างสันติวิธีแล้วก็เป็นการทรมานตนเองเพื่อ บอกให้สังคมทราบถึง ความไม่เป็นธรรมผมคิดว่าเขามีความชัดเจนอยู่ว่า จะต้องปล่อยตัวเขาในแง่ที่เขาจะได้ออกมาต่อสู้คดีพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขา
ครับ หลังจากนี้ศาลก็มีเงื่อนไขบอกว่าห้ามออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการชุมนุมอันนี้คุณสมยศมองยังไงหลังจากออกมาบ้าง
ก็ ทุกท่านคงรับทราบอยู่แล้ว พูดกันตรงๆไปตรงมาก็ยังมีเงื่อนไขคือห้ามพูดถึงกษัตริย์กับ ห้าม การชุมนุมที่พาดพิงไปถึงพระมหากษัตริย์นะครับ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่สมัครใจที่ทางเราเสนอไปเพื่อ
รวมถึงการห้ามออกนอกประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ให้ได้อิสรภาพ รวมถึงการออกนอกประเทศด้วยนะฮะ เราก็หวังว่า เราจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามปกตินะครับ คือพูดง่ายๆว่าการปล่อยตัวชั่วคราวเป็นสิทธิตามกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ศาลก็ไต่สวน ว่าเราไม่มีพฤติกรรมหลบหนีไม่มี อิทธิพลใดๆไปยุ่งเหยิงคดีไม่มีเหตุใดๆที่จะคุมไว้แล้วเราก็ได้ เสนอเงื่อนไขที่จะบอกว่าไม่ให้มีการพาดพิงถึงกษัตริย์อีกต่อไป ครับ ก็หวังว่า จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามปกติ คือทุกคนได้ปล่อยตัวมาแล้วก็ ต่อสู้กันนะฮะมิฉะนั้นแล้วเนี่ย จะตอบคำถามเรื่องกระบวนการยุติธรรมได้ยังไงนึกออกไหมครับว่า ฝ่ายรัฐเนี่ยมีอัยการอยู่ข้างนอก ฝ่ายพวกผมราษฎรอยู่ในคุก แล้วการอยู่ในคุกเนี่ยโอกาสในการต่อสู้คดีไม่มีเลย ไม่มีเลยนะฮะแล้วยิ่งตอนนี้นอกจากสูญเสียอิสรภาพในคุกเนี่ยนะ มันยังถูกโควิดทับอีกชั้นหนึ่ง อย่างผมเนี่ยถูกกักตัว3รอบรอบละ14วัน หมายความว่าเราจะไม่เห็นสายลมแสงแดดเลยนี่หน้าซีดขึ้นไปเลยนะฮะ น้ำหนักหายไป3กิโล นะฮะ มันก็เลยเป็นภาวะกดดันมากในชีวิตแล้วก็ ตอนนี้ก็เป็นภาวะซึ่งผมคิดว่า กระทรวงยุติธรรมควรพิจารณาประเด็นเรื่องโควิด ข้างในนี่3คนละ ที่ติดทั้งนักโทษแล้วก็ผู้คุมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัจจุบันก็1ควรจะให้มีการปล่อยตัวให้หมดนะครับโดยเฉพาะเรื่องประกันตัว ทุกคนจะได้ออกมาต่อสู้คดี2เนี่ย คนที่เป็นนักโทษเด็ดขาดแล้วก็ควรจะปล่อยตัวออกมาในรูปของการพักโทษเหมือนคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาอะไรพวกนี้นะฮะ มาตรการพวกนี้แต่ว่าถ้าไปปล่อยรวมตัวกันอยู่ในคุกเนี่ยโควิดไปถึงแน่นอนครับแล้วก็ไปถึงแล้วด้วย แล้วมาตรการโควิดนี่ก็จะไปกดทับเสรีภาพกดทับการใช้ชีวิต นะฮะ เพราะฉะนั้น เป็นความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสครับแล้วก็ทุกคนเสี่ยงภัยไม่ว่าจะเป็นคุณอานนท์นำพาเพนกวิน
ครับการที่คุณสมยศกับไผ่ได้รับการปล่อยตัวครั้งนี้คิดว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่ให้คนที่เหลือได้รับการปล่อยตัวตามมาด้วยไหมครับ
ก็เป็นสัญญาณที่ดีครับเพราะว่า พวกผมพยายามต่อสู้อย่างยิ่งก็คือเรื่องสิทธิ นะฮะสิ่งที่ศาลให้ก็เป็นสิทธิของพวกเรา สิทธิที่จะได้ต่อสู้คดี ซึ่งผมแถลงตั้งแต่วันแรกที่ขึ้นศาลแล้วว่า ผมจะต่อสู้คดีไงถ้าผมติดคุกอยู่ผมจะเอา ไปขอพยานหลักฐานตรงไหนฮะแล้วผมจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้ยังไงเพราะฝ่ายหนึ่งอยู่ในคุกอีกฝ่ายหนึ่งอยู่นอกคุกอะ แล้วรัฐเนี่ยมีทรัพยากรมหาศาลในการกล่าวหา ในการปรักปรำ แล้ว จับพวกผมอยู่ในคุกผมจะพูดว่าไงอ่ะ ผมหมดสิทธิ์เลยนะฮะ แล้วก็ พอโดนมาตรการโควิดเข้าไปเนี่ย มันเหมือนไม่ใช่จำเลยนะ มันเหมือนเฉลยศึก อย่างว่าส่งตัวไปศาลเนี่ย ตรวจค้นนี่5 ทีเลย5 รอบ พอไปถึงศาลเนี่ยผมจะชู3 นิ้วไม่ได้ ผมเจอลูกสาวจะไปกอดลูกสาวเนี่ยไม่ได้ มันเหมือนมีแส้มาหวดมือผมทุกครั้ง แล้วก็การพิจารณาคดีห้ามญาติไปข้างในอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเลยเกิดกรณีที่ว่า ทนายความถอนตัว นะฮะก็เพราะเหตุนี้ นะฮะซึ่งเราก็ได้ชี้แจงว่าเนี่ยกระบวนการแบบนี้ทำให้ ไม่สามารถเดินหน้าในกระบวนการยุติธรรมได้
ค่ะแต่เนื่องจากว่ามีแกนนำราษฎรบางส่วนอย่างเช่นคุณเพนกวินเนี่ยค่ะที่ได้ปฏิเสธกระบวนการยุติธรรมไปแล้วมีข้อกังวลอะไรไหมคะในฐานะที่ ได้ออกปล่อยออกมา
คือผมอยากให้ ศาลหรือผู้ปกครองประเทศ พิจารณารากฐานของปัญหานี้ คือถ้ามองแค่ปรากฏการณ์เพนกวินหรืออานนท์ จะไม่เข้าใจ แต่รากฐานคือว่าอะไร คือคนเหล่านี้ เขาปรารถนาดีต่อชาติบ้านเมืองเขาจึงมีข้อเรียกร้อง นะครับ เพื่อการปฏิรูปแล้วก็เพื่อที่จะแก้ปัญหาประเทศชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องที่ให้รัฐบาลลาออก เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจประเด็นนี้เนี่ยนี่คือข้อพิพาทระหว่างรัฐกับราษฎร พวกผมไม่ใช่อาชญากรประเภทยิงใครตายปล้นสะดมใครไม่ใช่ แต่เป็นเพราะความคิดเห็นเป็นเพราะอุดมการณ์ของเพนกวินของอะไร ที่แตกต่างไปจากผู้ปกครอง เพราะฉะนั้นถ้าเรามองไปที่รากฐานปัญหาเราจะเข้าใจว่า จะให้ต่อสู้ยังไง นะฮะเพราะฉะนั้นถ้ากระบวนการยุติธรรมไม่ปกติ เช่นไม่ให้ประกันตัวอย่างเงี้ย เท่ากับ เป็นการลงทุนในต้นทุนของศาล ศาลซึ่ง ต้องปกป้องเสรีภาพแต่พวกผมไม่มีเสรีภาพจะต่อสู้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่จะต้องมองไปที่รากของปัญหาไม่ใช่มองที่ปรากฏการณ์ไม่ใช่มองแค่เรื่องของคดี แต่ที่มาของคดีคือข้อพิพาทระหว่างราษฎรกับรัฐนะ อันนี้สำคัญมาก คือคนเขาไม่เห็นด้วยกับรัฐในปัจจุบันนี้ นะ
ค่ะส่วนตัวคุณสมยศยังพอมีความหวังในกระบวนการยุติธรรมอยู่
มีตลอดครับ วันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีอันหนึ่งที่ พวกผมพยายามต่อสู้ว่านี่คือสิทธิ อันพึงมีพึงได้ นะครับถ้าศาลไม่สามารถให้ได้ ผมเสนอตัวด้วยซ้ำไปว่ากรุณาเอาโทษประหารชีวิตให้เลยฮะ แล้วถ้าไม่ได้ก็สุดท้ายผมก็ต้องยอมตาย เพราะว่า เสรีภาพมันเหมือนลมหายใจนะ แล้วมันหมายถึงความเป็นมนุษย์ของเรา แล้วก็ความเป็นพลเมืองในประเทศนี้ด้วย ถ้าผมไม่มีเสรีภาพ สิ่งเหล่านี้มันหายไปนะ ความเป็นคน เพราะฉะนั้น มันก็เป็นความหวังว่าเราจะต้องต่อสู้และถ้าไม่ได้ ผมไม่รู้ยังไงนี่ผมก็เป็นห่วง ว่าเพนกวินจะตัดสินใจยังไงเมื่อเขาได้อดข้าวมาหลายสัปดาห์แล้ว น้ำหนัก110 กิโลตอนนี้เหลือ96นะครับ
ระยะเวลาจนกว่าจะถึงศาลที่จะพิพากษากำกับสินจนถึงที่สุดเนี่ยระหว่างนี้คุณสมยศมีแนวทางที่จะต่อสู้คดียังไงบ้างครับ
คือจริงๆนะผมอยากให้สื่อมวลชนไปเปิดเทปดูเลย ไปฟังการพูดจาของคนทุกคนเลยนะฮะ จะเห็น ข้อเท็จจริงอันหนึ่งที่เกิดขึ้น และข้อเท็จจริงอันนี้เนี่ย สังคมไทย ต้องยอมรับว่ามีคนพูด และคนเหล่านี้คือคนพูดความจริงนะครับเพราะฉะนั้น คนแบบผมเนี่ยไม่ควรจะมีคดีด้วยซ้ำไป นะฮะแล้วถ้าเปรียบเทียบไปก็เหมือนเป็นร่างแห คล้ายๆว่าเหวี่ยงแหไปมีผมติดไปด้วยมากกว่านะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว ไม่ใช่ที่ผม กระทำความผิดแต่เป็นเพราะผมมีความคิดความอ่านมีเสรีภาพของผมที่แตกต่างไปจากผู้ปกครองประเทศขณะนี้ ครับ
ขั้นตอนหลังจากนี้คือจะเป็นยังไงต่อ
ผมจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามปกติแล้วก็จะ รวบรวมพยานหลักฐานก็จะไปต่อสู้ว่า สิ่งที่พวกผมได้พูดได้คิดได้ทำกันเมื่อวันที่ 19 กันยายนเนี่ย มีความปรารถนาดี ต่อชาติบ้านเมืองนะครับและไม่ได้มีข้อความอันใดที่ ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียก็จะไปต่อสู้ในประเด็นนี้ และผมคิดว่า สุดท้าย เรามั่นใจครับว่านี่คือความบริสุทธิ์และเมื่อเราเห็นความปรารถนาดีของคนเหล่านี้แล้วผมคิดว่า กระบวนการยุติธรรมจะง่ายในการจัดการปัญหานี้ แต่ถ้ายังไม่ได้แบบนี้ผมก็เป็นห่วงสถานการณ์บ้านเมืองผมเองก็แถลงกับ ศาลไปนะว่าคดีนี้มันไม่เหมือนคดีทั่วไป คดีทั่วไปอาจจะมีบางคนเขาสะสมใจใช่ไหมฮะติดคุกหรือตายไปก็ดี แต่ว่า คดีแบบนี้ผมถึงแถลงไปว่ามีคนจำนวนมากเสียน้ำตาให้กับคดีนี้ มีคนจำนวนมากต้อง โดนกระสุนยาง เพื่อเรียกร้องการปล่อยตัวของพวกผม ต้นทุนของคดีนี้สูงและผมก็ไม่ปรารถนาความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากคดีนี้ นะฮะ ผมก็ การที่ประชาชนออกมาเรียกร้องเนี่ยมันนี่คือปัญหาที่แท้จริง
ข้อเรียกร้อง112นี่เกี่ยวกับ ศาลจะ เขาเรียกอะไรข้อตกลงกับศาลด้วยไหมคะ
เรื่อง112ผมพูดมานานแล้วครับเป็นปัญหาของประเทศไทยที่จะต้องมีการ พิจารณาแล้วก็อยากจะให้ สภาผู้แทนราษฎรเนี่ย พิจารณาปัญหานี้อย่างจริงจังนะครับ เพราะว่า เป็นเสรีภาพของประชาชนที่ควรจะได้วิพากษ์วิจารณ์ได้แสดงความคิดเห็น นะ อันนี้ก็จะช่วยให้ ประเทศไทยเดินหน้าด้านสิทธิมนุษยชนไปได้ ครับครับขอบคุณมากครับ
นี่ก็คือคุณสมยศ พฤกษาเกษมสุขนะคะก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลังจากได้รับอิสรภาพการประกันตัวออกมาในวงเงิน 200,000 บาทค่ะตอนนี้นักข่าวก็หันไปลุมในส่วนของคุณไผ่จตุภัทร์ค่ะ
สวัสดีครับ
ใจนะครับ
ไม่สัมภาษณ์แล้วขอเดี่ยวได้ไหม
แก่ไปเยอะเลย ไม่ได้ดูหน้าตัวเองมานาน
มีกระจกให้ดู
เดี๋ยวถ่าย
เราถ่ายเข้าไป
ขอทางขอพื้นที่
เราถ่ายเข้าไปดีกว่า
มา
สวยกว่าด้วยกันเราถ่ายเข้าไปในดีกว่ามั้งสวยกว่ามั้ง
แล้วแต่ครับ
ไปเรือนจำเลย
ตรงนี้ พี่สมยศค่ะ
ไป
ครับ
นี่ครับ
ป้ายเรือนจำไม่ละเนี่ยป้ายนี่เรือนจำไปเลยครับ
ไป
ผมว่าพี่สื่อถอยออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้ถ่ายกันครบทุกคนนะครับ
ทำนิ่งก่อนไหม ครับผม
เราหันหลังเนี่ยเห็นเรือนจำนู่นดีกว่า
ได้
เราไป
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่สื่อมวลชนภาพนิ่งก็มีการขอถ่ายภาพกันก่อนนะคะก็มีสื่อมวลชนได้ขอภาพในส่วนของให้ background ข้างหลังเป็นป้ายเรือนจำคลองเปรมค่ะ นี่ค่ะ ในภาพนะคะก็จะเห็นค่ะนี่เป็นสื่อมวลชนภาพนิ่งค่ะก็ขอภาพคู่คุณสมยศกับคุณไผ่-จตุภัทร์ค่ะในส่วนของ background เป็นด้านหลังป้ายเรือนจำกลางคลองเปรมค่ะ ขณะนี้นี่คือประตูใหญ่ ของเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ นี่ค่ะสภาพก็เป็นอย่างนี้ค่ะ เนื่องจากว่ามีการปล่อยตัวทั้งสองท่านนะคะวันนี้ประตูใหญ่ก็ทำการปิดค่ะ นะคะก็เลย สภาพก็เลยเป็นเท่าที่เห็นนี่ค่ะ สื่อมวลชนและก็มวลชนก็มารออยู่ในส่วนนี้ ภาพที่เห็นนะคะก็คือ ช่างภาพกล้องนิ่งได้ขอถ่ายภาพคุณสมยศและคุณไผ่-จตุภัทร์ค่ะส่วนกล้องไลท์ก็ยังอยู่บริเวณนอกกัน
ก็ เดี๋ยวไปอัปเดตสถานการณ์ครับเพราะว่าอยู่ข้างในไม่ได้ดูข่าวก็เดี๋ยวไปอัปเดตสถานการณ์ว่าหลังจากที่เราหายไปเดือนกว่าๆเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวอะไรเป็นยังไงบ้างครับก็เดี๋ยวไปอัปเดตสถานการณ์ก่อนครับ
ความรู้สึกหลังจากออกมาเห็นมวลชนเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับเพราะว่าอยู่ในศาลไม่ได้เจอเลยครับแล้วก็ รู้ว่ามีคนเคลื่อนไหวอยู่ตลอดครับแค่เห็นว่ามีผู้คนออกมาเคลื่อนไหวเราก็รู้สึกมีกำลังใจทำให้เราอยู่ข้างในเราก็มีความหวังนะครับว่ามีการเคลื่อนไหวมีการต่อสู้อยู่ถึงแม้ว่าความอยุติธรรมมันเกิดขึ้นก็มีคนที่มีหัวอกหัวใจนะครับมีหัวจิตหัวใจที่ รักความยุติธรรมรักประชาธิปไตยที่ออกมาเคลื่อนไหวครับ ดีใจมากๆครับแล้วก็ออกมาเนี่ยก็ตกใจครับเพราะว่าตื่นคนอยู่ครับผมจะอยู่ข้างในมัน เงาเงาครับเงาเงาก็ดีใจครับดีใจ ครับ
หลังจากที่ออกมาได้มีการกำหนดเงื่อนไขในการออกมาด้วยอันนี้ไผ่
ครับ มีเงื่อนไขก็ตามนั่นแหละครับตามเอกสารนะครับ
ขออนุญาตอาจจะเห็นภาพข้าง
ครับผม
เพราะว่า
ก็การเคลื่อนไหวการต่อสู้ก็เดี๋ยวรอดูสถานการณ์อีกทีนะครับเพราะว่าก็เดี๋ยวอย่างที่ผมบอกว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้รับอัปเดตข้อมูลข่าวสารเลยก็เดี๋ยวอัปเดตข้อมูลว่าการเคลื่อนไหวเป็นยังไงผู้คนคิดเห็นยังไงอะไรยังไงเป็นยังไงแล้วก็จะเคลื่อนยังไงต่อบวกกับสถานการณ์โควิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวไปอัปแพดก่อนเหมือนกับว่าห่างหายไปนานครับ
เป็นห่วงเพนกวินหรือว่า
ก็เป็นห่วงทุกคนครับก็คือทุกคนที่มีทั้ง คนที่เรารู้แล้วหลายๆคนที่เราไม่รู้ด้วยครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลมากครับบางคนที่ไม่ได้รู้แต่ว่าโดนคดีโดนอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าอยากให้ทุกคนช่วยติดตามเพราะมันมีผลจริงๆนะครับในการที่ข้างนอกพูดถึงผู้คนที่โดนคดีต่างๆนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยโดนคดีเข้าไปแต่ว่าไม่มีคนรับรู้นะครับผมก็อยากให้ เป็นห่วงทุกคนนะครับเป็นห่วงทุกคนแล้วก็ไม่มีใครควรที่จะติดคุกนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องยืนยันว่าไม่มีใครควรที่ต้องติดคุกเพราะการแสดงความคิดเห็นนะครับ
อย่างสถานการณ์โควิดนี่เราจะต้องปรับเลย
ก็ปรับครับคือผมไม่ได้ลงมาข้างล่างครับก็อยู่แต่ข้างบนกักโรคตลอดกัก14วันออกศาลก็กลับมากักอีกอะไรอย่างเงี้ยครับในข้างในก็มีมาตรการครับกักซึ่งเราก็อยู่แต่ในข้างในครับมันก็ทำให้แบบ ชีวิตมันไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตครับอยู่แต่ในห้องอย่างเดียวครับมาเป็นเดือนกว่าแล้วครับ ยิ่งคนที่ติดก่อนหน้านี้ก็อยู่เป็น2เดือนกว่าครับแล้วก็บางคนที่เข้ามาก็ บางคนเนี่ย เป็นน้องที่ไม่มีสัญชาติก็โดนคดีด้วยครับจากการไปเคลื่อนไหวผมคิดว่าเรื่องนี้เราต้อง พูดให้เสียงมันดังขึ้นนะครับพูดให้คนทั่วไปคน ที่ยังไม่รู้จักว่ามีใครบ้างโดนต้องทำเรื่องราวเหล่านี้เพราะว่าเราอยู่ข้างในเราก็เพิ่งไปเจอกันข้างในครับ หลายคนยังอยู่ข้างในครับอยากให้ทุกคนออกมาครับ อยากให้ทุกคนออกไปเคลื่อนไหวด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ครับเดี๋ยวดูการเคลื่อนไหวอีกทีนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ไผ่คะตอนออกมาเงื่อนไขที่ตกลงกับศาลคืออะไรบ้างคะ
เงื่อนไขก็ เราพูดไม่ได้ครับ ครับเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เดี๋ยวได้กลับไปอีก
ขอบคุณที่ติดตามเพจข่าวพลังมดค่ะแค่นี้ก่อนนะคะ